ครับผมก็เดี๋ยวมาลองตีตรงนี้ดูครับนาน้ำท่วม น้ำเพิ่งจะเริ่มขึ้นนะครับผม โดน โดน กัดกระปอมบีนะครับผมก็เป็นปลาช่อนป๊อกเนาะ ไซส์ไม่ค่อยโตนะครับ กัดแบบไม่ระแวงนะครับผมกระปอมบีนะครับ เป็นเหยื่อที่เหมาะกับปลาช่อนมากนะครับผมเนี่ยครับกระปอมบี สีดำนะครับไซส์ปลาเค็มนะครับก็ตอนนี้เก็บหมดครับผม ปลาช่อนหายากนะครับผมโอเคครับผมกับหมายท้องนาน้ำท่วมนะครับน้ำเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับ ฝนมามืดแล้ว ครับผมกระปอมบีนะครับ สุดยอดมากครับผม